กราบสวัสดีอาวุโสธรรมทุกท่านค่ะ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเบื้องบน พระคุณบารมีแห่งพระบรรพจารย์ ด้วยความเมตตาของท่านเหล่าเฉียนเหยินและท่านเฉียนเหยิน จึงทำให้ทีมกรัญญุตามีโอกาสรับใช้ท่านทั้งหลาย ด้วยการอ่านพระโอวาท พระพุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความสะดวกของญาติธรรมและบุคคลทั่วไป ที่จะร่วมศึกษาธรรมะ ในยุคที่คนทั่วไปมีข้อจำกัดของเวลา หน้าที่การงาน อาชีพที่เร่งด่วน จึงขอนำเสนอ พระโอวาท พระพุทธจี้กงเมตตา ขอเรียนเชิญอาวุโสธรรมทุกท่าน ร่วมรับฟังได้แล้วค่ะ
ความสอดคล้องและกลมกลืน ศิษย์เอ๋ย ความสอดคล้องนั้นย่อมสามารถกลมกลืนประสานได้ ที่ไม่สอดคล้องมีสาเหตุมาจากการปิดกั้นตัวเอง สอดคล้องกับอะไรบ้างล่ะ สอดคล้องกลมกลืนกับจุดประสงค์แห่งมหาธรรม ที่ไม่สอดคล้องก็เพียงเพราะการกระทำของตนเอง สอดคล้องกับหลักการอาจไม่จำเป็นต้องสอดคล้องกับจิตวิญญาณ เมื่อไม่อาจสอดคล้องได้ต้องเปลี่ยนเป็นจำยอมต้องยอมรับ จะให้สอดคล้องกับมวลชนมิใช่ง่าย ถือเป็นเรื่องความรู้แขนงหนึ่ง หากไม่สอดคล้องประสานงานจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร นั้นเราต้องสอดคล้องกับเวไนยที่เราไปนำพา จึงจะเป็นไปได้ด้วยดี ศิษย์เอ๋ย หนึ่งช่วงของกระแสนิยมที่ไขว่คว้าแสวงหาความแปลกใหม่อันหลากหลาย ก็ให้รักษาไว้ซึ่งประเพณีที่เรียบง่าย โดยสอดคล้องกับวัฒนธรรมดั้งเดิม ของพื้นที่นั้นๆ ในหนึ่งปีมีสี่ฤดูผันเปลี่ยนเกิดตาย ประจักษ์แรงกรรมปรากฏก็ให้สะสมบุญกุศล เพื่อผันแปรชะตาชีวิตของตนเอง ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในยุคปลายกัปนี้ 1. ความเชื่อมั่นเลื่อมใส ศรัทธา เมื่อเข้าใจผิดในพระสูตรจึงแบ่งแยกเป็นนิกายศาสนาลัทธิยุคท้ายนี้ ในทุกๆศาสตร์ ร่วมคืนสู่หนึ่ง อนุตตรภูมิ โดยไม่แบ่งแยกภูมิธรรม อีกหนึ่งเหตุปัจจัยทั้งปวงที่เหมาะเจาะประสบกับวาระโอกาสนี้ อันมีความหมายยิ่ง ก็ให้มหาธรรมนี้ได้ปกโปรดฉุดช่วยสามภพ ร่วมกลับคืนเก็บงานสมบูรณ์ในยุคปลาย หนึ่งความคิดแห่งตนช่วยชี้นำพากลุ่มชน ก็ให้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์สอดคล้อง สัมพันธ์กับความต้องการของเวไนย ให้เขามีความคิดดีพูดดีทำดีให้ได้ หนึ่งรูปแบบเป็นเอกภาพ เพื่อส่งเสริมกำหนดกฎระเบียบ เพื่อให้จริยาสง่างาม อีกทั้งพลิกแพลงสอดคล้องกับหลักการพื้นฐานของพิธีกรรม หนึ่งนิสัยที่วู่วาม อารมณ์ร้อน หรือเฉื่อยชายืดยาดล่าช้า ก็ให้ปรับปรุงบุคลิก ที่สอดคล้องประสานงาน ทั้งความแข็งแกร่งและความอ่อนโยนเข้าด้วยกัน หนึ่งบทบาทที่ต้องแบกรับความกดดันจากอารมณ์อันหลากหลาย ก็ให้ใช้คำพูดและการกระทำสอดคล้องกลมกลืนกับสถานภาพ ประสานทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างให้เป็นหนึ่งเดียว หนึ่งปณิธานไม่ว่ารวมก้าวเดินไปข้างหน้าหรือจะเกิดการแบ่งแยก ก็ให้สำนึกคุณย้อนสำรวจตนอีกทั้งสำนึกผิด ร่วมถนอมสามัคคีสอดคล้องกลมเกลียวกัน หนึ่งอาณาจักรธรรมเพื่อพัฒนาจนก้าวหน้า แต่ก็ต้องย้อนมองอดีต ทบทวนขั้นตอนที่ผ่านมา ให้เกิดความปรองดองสันติ ไม่เร่งรีบบีบบังคับกันเกินไป หรือว่าล่าช้าถอยห่าง เพื่อสอดคล้องกับการวิริยะหมั่นเพียรอย่างเหมาะสม พวกเจ้า อยู่ในอาณาจักรธรรมมานานแล้ว ลองตอบคำถาม ของอาจารย์ดังต่อไปนี้ดู เจ้าได้ใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมแล้วหรือยัง เจ้าได้ใช้หลักการที่สอดคล้องกับการเน้นหนักทางธรรมมากกว่าทางโลกหรือยังล่ะ เจ้าได้แสดงออกซึ่งสอดคล้องกับการให้ทรัพย์เป็นทานและธรรมทานหรือยัง เจ้าได้ยืนหยัดสอดคล้องแน่วแน่กับการทานเจบริสุทธิ์หรือยัง เจ้าได้ยึดสายทองอันสอดคล้องกับการเคารพอาจารย์เน้นหนักทางธรรมหรือยัง เจ้าได้วิริยะให้สอดคล้องกับการชำระปณิธานอย่างแท้จริงหรือยัง เจ้ามีแนวความคิดที่สอดคล้องกับทัศนคติของศูนย์กลางธรรมกิจและส่วนรวมหรือยัง เจ้ามีความเลื่อมใสที่จะสอดคล้องกับความกตัญญูภักดีเมตตา มโนธรรมแล้วหรือยัง คำว่าสอดคล้อง คือมีความเป็นหนึ่งเดียวกัน สมานกลมเกลียวกันกับฝ่ายตรงข้าม หรือไม่ เช่น ระหว่างฟ้ากับดินต้องการคนช่วยเชื่อมประสาน ระหว่างศาสนากับนิกายก็ต้องการแก่นธรรมเป็นมาตรฐานหลัก ระหว่างคนกับคนก็ต้องการเหตุผลและหลักการที่ถูกต้องเหมาะสม ระหว่างงานกับงานก็ต้องการความรู้ที่ถูกต้องเหมาะสมในการดำเนินงาน ดังนั้นศิษย์เอ๋ย ในขณะที่เจ้ากราบไหว้ มืออุ้มตรารัญจกรอยู่ ตรารัญจกรก็คือเหอถง ที่แปลว่าสอดคล้องประสานร่วมกันเป็นหนึ่ง ถ้าดูผิวเผินจากกิริยาภายนอก เสมือนจะสอดคล้องเป็นหนึ่งเดียว แต่ภายในจิตใจของศิษย์มีความสอดคล้องกันอย่างแท้จริงหรือไม่ล่ะ ศิษย์เอ๋ย แม้ในกายของพวกเจ้ามีอาณาจักรธรรมอยู่มานานปี แต่จิตใจของพวกเจ้าได้สอดคล้องประสานกันเป็นหนึ่งเดียวกับอาณาจักรธรรมที่มีอยู่ในตัวเองหรือเปล่า ถ้าพวกเจ้าคิดว่าสอดคล้องแล้ว แล้วสอดคล้องกันกี่ส่วนล่ะ อาจารย์ขอถามว่า น้ำจะจับตัวเป็นน้ำแข็งได้ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ อุณหภูมิของร่างกายที่เหมาะสม อยู่ที่กี่องศา จิตใจจะประเมินได้อย่างไรจึงจะถือว่ายุติธรรม จิตญาณจะบำเพ็ญอย่างไรจึงจะเรียกว่าสว่างไสว ศิษย์เอ๋ย ถ้าพวกเจ้าต่างล้วนแต่กล่าวโทษว่าสังคมแล้งน้ำใจ แล้วตัวศิษย์เองล่ะ ได้แสดงออกซึ่งน้ำใจแห่งธรรมมาตอบสนองต่อสังคมหรือไม่ พวกเจ้ามักจะกล่าวโทษว่าฟ้าไม่คุ้มครอง ถามตัวเจ้าเองเถอะ บังเกิดจิตศรัทธามาร่วมประสานกับอาณาจักรธรรมหรือไม่ การบำเพ็ญธรรม ไม่ใช่ให้หยุมหยิมเอาแต่พิจารณาว่า ตนเองจะต้องแบกรับภาระหน้าที่ไหน จึงจะเหมาะสม และดูสูงส่ง ถ้าคิดเช่นนี้ก็แย่แล้ว การบำเพ็ญธรรมมิใช่หยุมหยิมเอาแต่พิจารณาว่า ต้องเลือกสิ่งแวดล้อมแบบไหนจึงจะเหมาะสมสบายกายสบายใจ การบำเพ็ญธรรม ไม่ใช่จะต้องหยุมหยิมเอาแต่คิดเล็กคิดน้อยว่าตนต้องติดตามผู้นำคนไหนดีจึงจะดูดีเหมาะสมที่สุด และการบำเพ็ญธรรม ก็มิใช่จะหยุมหยิมเอาแต่นินทาว่าใครเป็นคู่อริกับใคร ใครไม่ถูกกับใคร เราจะอยู่ร่วมกันกับใครได้ หรือไม่ได้ นี่ไม่ใช่เรื่องหยุมหยิมหรือ ศิษย์เอ๋ยจงจดจำไว้ว่า คำว่าสอดคล้องนั้น ต้องสอดคล้องกับวาระการของฟ้า โดยบำเพ็ญปฏิบัติเก็บงานสมบูรณ์ ต้องสอดคล้องกับสภาพการโดยดูแลทั่วถึงพร้อมกันไป ทั้งทางโลกและทางธรรม ส่งเสริมตนเองและผู้อื่น ต้องสอดคล้องกับเวไนยเข้มแข็งและอ่อนโยนประสานกลมกลืนกัน กล่อมเกลา ตามเหตุปัจจัยและความสามารถของเวไนยแต่ละคน อย่าไปบังคับเขา ให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่สามารถทำได้ แล้วเขาจะไม่กลับมาอีกเลย เข้าใจไหม ต้องสอดคล้องกับอาณาจักรธรรม ทั้งบุกเบิกและรักษาดำรงไว้ ด้วยจิตใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน คำว่าร่วมประสานกัน นี่ยังไม่กล่าวถึง มหาสันติภาพ มหาพาราดอนภาพแห่งโลก เพียงแค่ดูที่จิตใจของตนเอง ก็สามารถสอดคล้องร่วมกันเป็นหนึ่งหรือไม่ ศิษย์เอ๋ย คำกล่าวที่ว่า ใครบำเพ็ญใครก็ได้รับ คำพูดนี้ไม่ผิดใช่ไหม การบำเพ็ญ เรื่องเกิดตายต่างคนต่างรับผิดชอบ ไม่หลุดพ้นเองใช่หรือไม่ แต่ถ้าหากสามารถเพิ่มการรักษาอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ ของศูนย์กลางและส่วนรวมได้ ก็จะยิ่งมีความหมายมากกว่าเดิมมิใช่หรือ คนจำนวนมากใจก็ยิ่งมาก มันไม่แน่เสมอไปหรอกนะว่า จะสามารถสำเร็จได้ แต่หากมีจำนวนคนมาก แต่รวมใจกันเป็นหนึ่งได้ งานย่อมสำเร็จแน่นอน เพราะฉะนั้น จงให้ความสำคัญกับคำว่าสอดคล้อง การประสานกลมกลืนเป็นหนึ่ง จึงจะเกิดประสิทธิผลสูงสุด